สวัสดีค่ะเด็กๆ พี่ชื่อพี่ออนนะคะ วันนี้พี่ออนจะมาสอนร้องเพลงพี่น้องกันนะคะ ผู้แต่งอาจารย์ศรีนวลรัตนสุวรรณค่ะ ของฉันอยู่ด้วยกันมากหลาย พ่อแม่ปู่ย่า ลุงป้าตายาย มีทั้งน้าอาพี่และน้องมากมาย ทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน อีกรอบหนึ่งนะคะ บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลาย พ่อแม่ปู่ย่า ลุงป้าตายาย มีทั้งน้าอาพี่และน้องมากมาย ทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน เดี๋ยวคราวนี้มาทำท่าทางตามพี่ออนนะคะเด็กๆ 1 2 3 บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลาย พ่อแม่ปู่ย่า ลุงป้าตายาย มีทั้งน้าอาพี่และน้องมากมาย ทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน อีกรอบหนึ่งนะคะ 1 2 3 บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลาย พ่อแม่ปู่ย่า ลุงป้าตายาย มีทั้งน้าอาพี่และน้องมากมาย ทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยเร็ว เดี๋ยวพี่ออนขอจบการสอนร้องเพลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย